งานเฟื่องฟ้าบานโรงเรียนสวีวิทยา เมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นายสุพลจุลใส นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร เป็นประธานในพิธีเปิดงานกาลาดินเนอร์ ม่วงเหลืองเฟื่องฟ้าบาน ณ โรงเรียนสวีวิทยา พร้อมสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร โดยมีนางพรพิมล อัดกลับ อุปนายกสมาคมผู้ปกครอง และครูโรงเรียนสวีวิทยาเป็นผู้กล่าวรายงานสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนสวีวิทยา สมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนสวีวิทยา มูลนิธิการศึกษา โรงเรียนสวีวิทยา ชมรมเครือข่ายผู้ปกครอง โรงเรียนสวีวิทยาและชมรมครูศิษย์เก่า โรงเรียนสวีวิทยา ได้ร่วมกันจัดงานการกุศลกาลาดินเนอร์ ม่วงเหลืองเฟื่องฟ้าบาน โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อหาทุนสนับสนุนการจัดการศึกษาของโรงเรียน เพื่อเข้าสู่มาตรฐานสากลตามนโยบายการศึกษาของชาติโดยมีกิจกรรมมากมายอาทิเช่น การแสดงด้านดนตรี นาฏศิลป์ของคณะครูนักเรียน ผู้ปกครองเป็นต้น
I could watch you for a lifetime. You're my favorite movie. A thousand endings. You mean everything to me. I never know what's coming.